วันนี้เราอยู่ที่ เมืองโบราณศรีมโหสถจังหวัดปราจีนค่ะก็วันนี้เราก็มาทำส่วนของตลาด โบราณย้อนยุคนะคะคือชื่อตลาดร่มเย็นนะคะเราจะมีวันที่ 20 ถึง 25 นะคะ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาตลาดร่มเย็นค่ะมีของชุมชนนะคะที่เป็นอาหารพื้นถิ่นมาขายแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าจะแต่งตัว แนวย้อนยุคโบราณนะคะมาขายขนมแล้วก็จะมีการทำบุญนะคะ ในส่วนของวัดที่จะจัดให้เรามาทำบุญทำพิธีต่างๆนะคะแล้วก็มา ชมเกี่ยวกับ
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาทนะคะตรงนี้ส่วนอันนี้นะคะก็คือไม้ไผ่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
มีไหม
ที่เรานำมา ประยุกต์ในงานย้อนยุคในตลาด
ตกชิ้นเท่าไหร่เงี้ย
ร่มเย็นของเรานะคะอันนี้ชิ้นละอันนี้ชิ้นเล็กนะคะ100
ชิ้นเท่าไหร่
บาทอันนี้120 บาท
กว่าจะได้ขนาดนี้นะเนี่ย
นะคะซึ่งอันนี้เราก็มาตกแต่งทำเป็น
อย่าบอกแมงกะพรุนนะอย่าบอก
โมบายฟรุ้งฟริ้ง นี่ค่ะอันนี้เราก็ทำกันเอง
อย่า โอ้โห แม่
สวย
สวยงามมาก
ๆค่ะอันนี้ก็โทนขาวเหลืองเข้ากับงานวันมาฆบูชานะคะอันนี้ก็น้องๆทีมงานของเราเองนะคะ
ปลานี่
มาช่วยกันทำเพราะว่าอยากให้งานมีสีสันน่ารักน่ารักนะคะเที่ยวได้ทุกวัยค่ะ
สวยๆทุกคนเลย
อันนี้ก็อยากให้ชมทางด้านนู้นเลยนะคะเรากำลังขึ้น โซนของตลาดร่มเย็นของเรานะคะก็จะมีน้องมะกะละ5ตัวด้วยเดี๋ยวทางมิวเซียมจะมาโชว์เกี่ยวกับ ให้ความรู้แล้วก็มาโชว์เกี่ยวกับ storyboard ของนิทรรศการเกี่ยวกับเมืองศรีมโหสถค่ะ ที่ว่ามีสัตว์5อย่างของจังหวัดปราจีนของเรามีตัวอะไรบ้าง5ตัวต้องมาตามชมในงานนี้นะคะ นี่
ค่ะมาดูการทำโคมนะคะ โคมประดับนะคะ ก็จะ มีหลอดไฟอยู่ข้างในใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ ก็เอาริบบิ้นมาแล้วก็มาติด นะคะ กับ เป็นเครื่องจักสานนะคะเราก็เรียกเขาว่าโคมแมงกะพรุนนะคะเพราะว่าเขามีลักษณะพลิ้วๆอย่างนี้นะคะ เหมือนแมงกะพรุนเลยนะคะ อันนี้ตั้งชื่อเองนะคะโคมแมงกะพรุนนะคะทำได้หลากหลายรูปทรงมากเลยภาชนะจักสานแบบนี้ก็ทำได้นะคะแล้วก็
อันนี้คือมันเป็นไม้ไผ่ปลาจีนค่ะ
อันนี้ อ๋อที่นี่
ก็เลยเอา character ของ ปลาจีนมา
อ๋อ
ก็คือไม้ไผ่
ค่ะ ที่
ค่ะ
นี่ปราจีนเขาเป็นแหล่งปลูกไม้ไผ่เยอะอยู่แล้วอะเนาะ
แล้วเอามาแต่ง ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแมงกะพรุนตัวใหญ่หน่อยนะคะ นี่พิ้วๆแบบนี้เลยเวลาลมพัด สวยงามมากนี่เห็นไหม
เราเห็นทาง เขาทำกัน DIY เนาะมันน่ารักมันสวย
ค่ะ เห็นหลายที่เหมือนกันเนาะเวลามีงานแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปประดับ
ค่ะ
เก๋ดีค่ะ
เราทำมันก็ มันดูน่ารักดีเราก็เลยแบบแต่มันต้องเสียเวลาทำหน่อยแต่ว่า
ใช่ เสียเวลาหน่อยแต่สวย
ทำแล้วมันสวย
ค่ะ
แล้วงานเรามี5 วันเราก็เลย
อืม
ทำสวยๆถ้าเราซื้อเองมันก็ไม่ได้ดังใจเนาะ
ค่ะ มาใส่ไหมคะเนี่ยหรือไม่
ใช่ค่ะ
อ๋อใส่ด้วยเวลาเปิดไฟก็สวยเลยทีนี้
ค่ะ มันก็จะน่ารัก
ค่ะ
กลางวันก็ฟุ้งฟิ้งกลางคืนก็ มีไฟ
มี ไฟสวย
แต่เราเห็นว่ามันเป็น งานวัดก็เลยเอาเป็นขาวเหลือง
ค่ะก็โทนสี เหมาะกับวัด <laughs> ขาวเหลือง
ถ้าเกิดแบบเป็นงานสวยๆก็ colorful เลย
อาจจะเป็นสีลุ้งสีชมพูอะไรอย่างนี้
ใช่จริงๆก็อยากได้สีรุ้งเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราให้มัน
ค่ะอันนี้วัดก็สีนี้แหละค่ะสวยแล้ว
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวโดนแสงไฟขึ้นมาส่องก็
แซวหลวงพ่อแซวว่าเอาสีส้มมาใส่แซมถ้าจะดีหลวงพ่อบอกว่า
ผ่องเลย สีส้มก็น่าจะ
เอาจีวรมา
ได้ค่ะสีริบบิ้นสีส้มมันก็น่าจะได้ ตัดจีวรเลย <laughs>
จีวรมามัด
เอาจีวรเก่าเลย